ฐินส่งไปที่ร้อยเอ็ดค่ะ มาดูกันเลยนะคะว่าลูกค้าเลือกอะไรบ้างค่ะ มีครอบไตร พานแว่นฟ้า มีสั่งปัก ตาลปัตร ย่าม สัปทน หมอนอิง แต่สัปทนยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวค่อยถ่ายอีกคลิปหนึ่งนะคะ ตาลปัตรลูกค้าเลือกสามอันเลยนะคะ มีผ้าไตรอันเป็นหัวใจหลักขององค์กฐินค่ะ มีต้นโพกฐินสวยๆสองต้นนะคะ แล้วก็มีธงมัจฉาจระเข้เต่าตะขาบค่ะ แขกเยอะหน่อยนะคะ ก็เลยแจกแขกสองร้อยอันค่ะ ส่วนอันใหญ่ก็ชุดเดียวนะคะ มัจฉาจระเข้เต่าตะขาบ แล้วลูกค้าก็มีบาตรพระ แล้วก็ที่ตั้งสัปทนด้วยนะคะ เป็นขาดอกรักสีน้ำตาลค่ะ เทียนปาติโมกข์ด้วย โอเค เมื่อเราเช็คของกันครบเรียบร้อยนะคะ เราก็รอแต่สัปทนอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ส่งไปที่ร้อยเอ็ดนะคะ ลูกค้าอยู่กรุงเทพค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจัดกฐินที่ร้อยเอ็ดนะคะ ก็ให้ส่งไปที่บ้านญาตินะคะ ขอขอบคุณลูกค้าและอนุ